สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey ใครชอบเมนูอะโวคาโดดองเหมือนเราบ้างคะ เป็นเมนูเก่าที่คิดถึงแล้วก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นด้วยค่ะ มีผักเยอะแยะในตู้เย็นมากมายเลยนะคะทุกคน ทานไม่ทันค่ะ รวมถึงอะโวคาโดด้วยค่ะ เก็บไว้ก็จะเน่าเสียซะเปล่าๆนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูอะโวคาโดดองกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เคยทำแล้วก็วันนี้เรามาทำด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราชอบรสชาติของอะโวคาโดนะคะ เพราะว่ามันเนื้อมันจะ creamy นะคะ จะทำเป็นของหวานหรือทำเป็นของคาวก็แบบอร่อยกลมกลืนกับทุกรสชาติเลยนะคะอะโวคาโดมีประโยชน์นะคะ เป็นผลไม้ที่มีกรดไขมันชนิดดี ช่วยลดระดับไขมันเลว ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ มีกากใยเยอะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ หั่นอะโวคาโดเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใส่กล่องที่มีฝาปิดเตรียมใส่น้ำดองนะคะ สูตรของน้ำดองก็จะมีกระเทียมประมาณ 4-5 กลีบนะคะ หั่นเป็นแว่นๆบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงในรวมกับอะโวคาโดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าหั่นประมาณ 3-4 เม็ด ต้นหอมหั่นซอยละเอียดนะคะ ใส่รวมกันไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ประมาณครึ่งลูกนะคะ หรือจะใช้เป็นเลมอนก็ได้ค่ะ อันนี้คือน้ำดองนะคะ ก็จะเป็นซอสปรุงรสครึ่งถ้วยนะคะ กะปริมาณให้เหมาะสมกับจำนวนอะโวคาโดของเรานะคะ ผสมน้ำสะอาดลงไปอีกครึ่งถ้วยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็เทลงในอะโวคาโดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันงานะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ และเราก็จะปิดฝากล่องนะคะ แล้วเราก็จะพลิกกล่องกลับไปกลับมานะคะ เป็นการผสมน้ำซอสกับอะโวคาโดให้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะผสมน้ำดองแยกต่างหากแล้วค่อยมาราดทีหลังก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณสัก 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็อะโวคาโดก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้วนะคะทุกคนก็นำมารับประทานได้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ตักราดลงไปเลยนะคะ ก็อิ่มได้1มื้อแล้วนะคะทุกคน หรือว่าเพื่อนๆจะทานกับสาหร่ายเป็นเหมือนซูชิก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ คือมันจะอร่อยแล้วก็แบบละมุนหอมน้ำมันงา แล้วก็ตัวอะโวคาโดก็แบบครีมมี่มากๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของอะโวคาโดดองที่เราทานไม่หมดนี่นะคะ ก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้รับประทานได้ 1-2 วันนะคะ เก็บไว้นานมากก็ ไม่อร่อยนะคะทุกคนเก็บไว้นานมันเนื้ออะโวคาโดก็จะเละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 1-2 วันก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีก็ขอแนะนำเมนูอะโวคาโดดองนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีอะโวคาโดอยู่บ้านแล้วนะคะ จะปั่นทำสมูทตี้ก็แล้วนู่นนี่นั่นก็แล้วนะคะ ก็ลองมาทำเป็นอะโวคาโดดอง จะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ และมันกินแล้วก็อิ่มเหมือนอาหารทั่วไปเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเมนูเพื่อสุขภาพต่างๆ มาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ